สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Call นะครับวันนี้เป็น Morning Call วันอาทิตย์นะครับดังนั้น เราก็จะคุยกันในเรื่องสบายๆนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า Morning Call ในวันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับเพราะว่าจะเป็น อี พี แรกที่ผมเองเนี่ยจะลองอัดพอดแคสต์ไปด้วยแล้วก็ อัด YouTube ไปด้วยนะฮะดังนั้นวันนี้ก็จะทำสองอย่างในเวลาเดียวกันนะสติสตังอาจจะไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะแต่ก็จะพยายามดูแล้วกันนะครับวันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องอะไรฮะวันนี้อยากจะมาแนะนำหนังสือเรื่องหนึ่งครับรวมถึงจะมาพูดถึงเรื่องของชีวประวัติของคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับนั่นก็คือ ผู้หญิงคนนี้นะครับผู้หญิงคนที่ชื่อว่าอลิซาเบธโฮมส์นั่นเองนะครับหลายคนได้ยินชื่อแล้วอาจจะรู้สึกว่าคุ้นชื่อนะว่าเออผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะอลิซาเบธโฮมส์นะครับแล้วก็บางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเขาแล้วนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำนะครับหนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Bad Blood นั่นเองนะครับหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยว่าเลือดชั่วนะครับแปลได้ตรงมากนะฮะ ก่อนที่จะมาเข้าถึงเรื่องหนังสือกันอยากจะเล่าถึงประวัติของผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับอลิซาเบธโฮมส์นะครับว่าเธอเป็นใครแล้วก็ ความเป็นมาเป็นอย่างไรทำไมมันถึงน่าสนใจทำไมหนังสือถึงได้ต้องออกมาเป็นชีวประวัติของเธอเลยทีเดียวเป็นคนที่มีความน่าสนใจขนาดนั้นเลยไหมนะฮะ ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเคยถูกเรียกว่าเป็น the next Steve Jobs เลยนะครับก็คือโอ้โหเชื่อว่าจะเป็นคนที่เป็น อีกหนึ่ง Steve Jobs เลยนะครับคือ Steve Jobs เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะจากการทำบริษัท Apple ขึ้นมาแล้วก็จากการผลิตนวัตกรรมอย่างเช่น iPhone หรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า Elizabeth Holmes เนี่ยนะครับเธอถูกยกย่องว่าน่าจะเป็น the next Steve Jobs เลยก็เพราะว่าสิ่งที่ Elizabeth Holmes เนี่ยเธอพยายามที่จะคิดแล้วก็สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับนั่นก็คือเครื่องที่สามารถ วัด ตรวจตรวจวัดตรวจผลคนไข้ได้นะครับว่า เป็นโรคอะไรนะครับมี มีโรคอะไรอยู่ในนั้นนะครับด้วยด้วยการวัด จากเลือดเพียงแค่หยดเดียวเท่านั้นนะฮะเลือดเพียงแค่หยดเดียวเท่านั้นไม่ต้องเยอะไปกว่านี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการวัด ตรวจโรคบางโรคเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เลือดจำนวนมากนะครับผมแต่ว่าอลิซาเบธโฮมเธอบอกว่าเธออยากจะปฏิวัติวงการแพทย์เลยนะครับแล้วก็วงการยาด้วยนะครับซึ่งวงการยาเนี่ยมันมีเม็ดเงินที่อยู่ในเรื่องของการวิจัยการทดลองอะไรพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นเธอบอกว่าเธอมีหน้าที่ที่ว่าเธออยากจะปฏิวัติเรื่องนี้ครับ แล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่เธอทำก็คือเธอเนี่ยอยากจะทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะตรวจโรคได้ง่ายขึ้นนะครับรวดเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวมากด้วยนะครับเธอก็เลยคิด อุปกรณ์หนึ่งขึ้นมาซึ่งเธอตั้งชื่อให้ว่าเอดิสันนั่นเองนะครับเอดิสันเนี่ยเป็นเครื่องที่สามารถที่จะ ให้คุณเนี่ยเจาะเจาะเลือดนะครับแล้วก็หยดเลือดเพียงแค่หนึ่งหยดนะครับจากนั้นอ่ะใส่เลือดที่หนึ่งหยดของคุณเนี่ยนะฮะเข้าไปในเครื่องนี้นะครับใช้เวลาเพียงประมาณแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ เครื่องนี้ก็สามารถที่จะวัดผลได้นะครับโดยที่เครื่องนี้มันจะส่งค่าเลือดของคุณเนี่ยไปทาง online นะครับแล้วก็ภายในเวลาหลักชั่วโมงเนี่ยนะฮะหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนิดหน่อยนะฮะไม่ไม่มากนะฮะก็จะสามารถที่จะส่งข้อมูลกลับมาได้นะครับที่ ที่ตัวเครื่องนี้จะมีผลลัพธ์ออกมานะฮะซึ่งก็ค่อนข้างน่าตื่นตานะครับตื่นใจกับวงการแพทย์วงการ เภสัชวงการเรื่องของยาเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเวลาจะเจาะเลือดทีจะตรวจเลือดทีเนี่ยมันจะต้องใช้เลือดเป็นจำนวนมากอันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วนะฮะข้อที่สองคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความสะดวกสบายมากๆข้อที่สามที่อลิซาเบธโฮมส์เนี่ยเขาพยายาม approach ไปก็คือ approach ไปที่บริษัทยาครับเวลาบริษัทยาเนี่ยเขาอยากจะ ทำการทดลองว่ายาตัวนี้มัน work ไม่ work หรือว่าทดลองกับใครอะไรยังไงบ้างเนี่ยแทนที่เขาจะต้องลงทุนสูงเนี่ยไม่แน่บางทีเขาอาจจะ ให้ยาชนิดหนึ่งกับผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งจากนั้นผู้ป่วยกลุ่มนี้สามารถที่จะเจาะเลือดของตัวเองได้ทุกๆวันตรวจสอบเลือดของตัวเองได้ทุกๆวันแล้วก็ถ้าเกิดว่าค่าเลือดหรือว่าร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยบริษัทยาสามารถที่จะเปลี่ยนยาให้โดยทันทันทีเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆนะครับทีนี้เนี่ยด้วยความที่อลิซาเบธโฮมส์เนี่ยนะครับเธอเองเนี่ยพื้นฐานเนี่ยบ้านเธอเนี่ยนะครับมี ประวัติที่เป็นเป็นเรื่องของยาเรื่องของเป็นแพทย์เป็นหมอมาก่อนนะครับแต่ถึงแม้ว่าอลิซาเบธโฮมเองเธอจะไม่ได้เป็นหมอด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเนื่องจากประวัติแบบนี้มาเนี่ยนะครับก็ทำให้คนค่อนข้างสนใจนะครับเธอจบ วิศวกรรมเคมีนะฮะซึ่งจริงๆจะเรียกว่าจบก็ไม่ใช่นะเพราะว่า drop off ออกมานะครับจาก Stanford University เลยนะครับอย่างไรก็ตามในยุคนั้นนะ สองพัน ต้นๆเนี่ยใครที่ drop off ออกมาใครที่แบบว่ารีบออกมาเป็น startup เนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยน่าสนใจนะครับเขาก็มองว่าคนนี้จะเป็น the next Mark Zuckerberg ด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ ทีนี้ เริ่มต้นมาเนี่ยในปี สองพันสาม เนี่ยนะครับ Elizabeth Holmes เธอก็สามารถที่จะ raise fund ได้นะครับเป็นล้านเหรียญเลยนะครับครั้งแรกก็ประมาณหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐเลยนะครับหรือสามสิบสาม สามสิบสาม ล้านบาทไทยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ raise ออกมาได้เรื่อยๆอีกนะครับจนกระทั่งถึงปี สองพันสิบ นะฮะสามารถ raise raise fund ได้ถึง เก้าสิบสอง ล้านเหรียญเลยนะครับคือเท่าไหร่อ่ะ สามพัน กว่าล้านนะฮะคือ สามพัน กว่าล้านบาทไทยนะคือเยอะมากๆนะครับแล้วก็ บริษัทเนี่ยเติบโตขึ้นไปสูงขึ้นมากเลยจนกระทั่งถึงประมาณแบบมี valuation มากเป็นหมื่นล้านเลยฮะหมื่นล้านเหรียญนะฮะหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะครับไม่ใช่หมื่นล้านบาทไทยนะฮะหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็เทียบเท่าเท่ากับเท่าไหร่สามแสนล้านบาทนะครับก็เยอะเยอะมากเลยนะครับ ความพีคของเธอยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ เธอไปจับมือร่วมกันกับบริษัทยาอย่างเช่นไฟเซอร์นะครับ มีการทำสัญญากันด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังไปจับมือกับบริษัท chain ร้านขายยาใหญ่อย่างเช่น Walgreens นะครับร่วมกันนะครับเพื่อที่จะให้เอาเครื่องเอดิสันของเธอเนี่ยนะครับไปติดตั้งครับที่นั่นนะฮะแล้วก็ให้ คนทั่วไปประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถแวะมาที่ Walgreens แล้วก็สามารถที่จะตรวจเลือดของตัวเองได้ด้วยเพียงแค่เลือดหยดเดียวเท่านั้นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับด้วยความที่เธอเนี่ยมีความมุ่งมั่นขนาดนี้แล้วก็หลายๆคนให้ความสนใจ Raise Fund ก็ได้ตัวเลขสูงขนาดนี้เลยนะครับ เเธอยังถูกได้รับการจัดอันดับนะครับให้เป็นหนึ่งในร้อยบุคคลที่มีอิทธิพลสูงที่สุดของโลกใบนี้เลยนะครับซึ่งจัดอันดับโดย Magazine Times นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมันดูแบบรุ่งโรจน์ดูแบบ เธอเป็นแบบมิติใหม่เลยมากๆของวงการ startup เธอจะเป็น the next Steve Jobs เธออยู่ในเลเวลเดียวกันกับ Mark Zuckerberg แล้วก็ บิลเกตส์เลยนะครับคือยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับแต่แล้วทุกอย่างก็พังทลายลงครับ เมื่อ หนังสือพิมพ์นะครับอย่าง Wall Street Journal เนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยครับว่าเฮ้ยแท้จริงแล้วเนี่ยอลิซาเบธโฮมส์เนี่ยมันดูแล้วน่าจะมีอะไรที่มันแบบ แปลกๆอยู่นะครับว่าเอ๊ะผลงานของเธอเนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่ามัน work จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพนักงานของเธอเนี่ยนะครับคือ เริ่มออกมาเปิดเผยครับว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเอดิสันหรือเครื่องที่ สร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้งานได้จริงครับผมเคยดู สารคดีนะครับที่ทำโดย เอช บี โอ เนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าคือมีเคยเคยมีนักลงทุนเนี่ยมา visit ที่ออฟฟิศของ Theranos นะครับแล้วก็อลิซาเบธโฮมส์เนี่ยก็บอกว่าอ่ะไหนลองเจาะเลือดดูอ่ะเจาะเลือดกันเลยนะครับคนละหยดนะครับแล้วก็ มาใส่ไว้ในเครื่องนี้นะครับแล้วเดี๋ยวใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมานะครับผลเลือดก็จะออกมานะครับและระหว่างหนึ่งชั่วโมงนี้ทำอะไรดีเดี๋ยวเธอจะพาเดินทั่วออฟฟิศนะครับซึ่งเธอก็พาเดินทั่วออฟฟิศจริงๆนะฮะพอพาระหว่างที่พาเดินทั่วออฟฟิศเนี่ยไอ้เลือดหนึ่งหยดเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เข้าเครื่องนะฮะมันก็ถูกเอาไปให้กับทีมแลบซึ่งอยู่หลังบ้านของเธอนะฮะซึ่งเธอก็ไม่ได้ให้นักลงทุนได้เห็นนะฮะ ทีมแลบมันก็เอาเลือดหนึ่งหยดเนี่ยครับไปวิเคราะห์แล้วก็ดูจากข้อมูลต่างๆแล้วก็ออกมาเป็นผลเลือดซึ่งพูดตรงก็คือว่าใช้วิธีดั้งเดิมประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้การวิเคราะห์จากตัวเอดิสันเองจริงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้จริงๆแล้วทางทีมแลบภายในเองของ Theranos เนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกดีหรอกนะฮะทีมแลบก็รู้สึกว่านี่มันเป็นการหลอกลวงนี่นาแล้วก็ด้วยจำนวนเลือดเพียงแค่นี้มันไม่สามารถทำได้จริงๆหรือมันยากมากจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยพนักงานของ Theranos เนี่ยก็ลาออกกันเยอะมากนะครับแล้วส่วนตัวของอลิซาเบธโฮมส์เองเธอก็เป็นคนโหดนะฮะเป็นผู้หญิงดุผู้หญิงโหดมีความมุ่งมั่นนะครับใครที่ไม่ไปทำตามที่เธอสั่งเนี่ยนะครับเธอก็ ไล่เขาออกไปนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับอลิซาเบธโฮมส์เนี่ยเธอยังเป็นคนที่คลั่งไคล้สตีฟจ็อบส์มากเลยนะครับ ถึงขนาดที่มีคนยุครับ คนที่ยุนั่นก็เป็นอดีตพนักงาน Apple เหมือนกันนะครับ เป็นฝ่ายดีไซน์เนี่ยนะฮะได้รับการว่าจ้างมาเพื่อให้ออกแบบตัวเอดิสันให้ดูดูดูดีขึ้นนะฮะเขาก็ บอกอลิซาเบธโฮมว่าถ้าเกิดว่าอยาก แบบชอบสตีฟจ็อบส์มากทำไมไม่แต่งตัวเป็นสตีฟจ็อบส์เลยนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อลิซาเบธโฮมส์เนี่ยนะครับถึงต้องใส่เสื้อแขนยาวสีดำคอเต่านะครับให้เหมือนสตีฟจ็อบส์เลยนะครับ แล้วก็ท่าทางทุกๆอย่างของเธอเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้ พอถูกจับได้เอางี้แล้วกันนะครับ ก็คือว่าทาง Wall Street Journal นะครับ โดยคนเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือ john carreyrou เนี่ยนะครับเขาก็ ออกมาบอกครับว่า เรื่องทั้งหมดมันไม่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็เขาก็ออกมาเปิดเผยนะครับ ด้วยการไปสัมภาษณ์นะครับ พนักงานและนักลงทุนและผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่มีการเกี่ยวข้องกับธุรกิจของ Theranos เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเล่าให้ฟังเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Bad Blood เนี่ยนะครับ กลายเป็นหนึ่งในหนังสือขายดีนะครับใน ทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ ในข้างหลังเนี่ยนะเขามีเขียนว่าเป็นหนังสือที่สื่ออเมริกายกย่องว่าเป็นสุดยอดหนังสือแห่งปี สองพันสิบแปด นะฮะ อันนี้คือปี สองพันยี่สิบ แล้วนะฮะ ก็เพิ่งจะได้รับการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ โดย สำนักพิมพ์ที่ชื่อว่า Salt นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเลือดชั่วนะครับเรื่องลับและคำลวงเบื้องหลังบริษัทดาวรุ่งแห่งซิลิคอนแวลลีย์นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะหนังสือเล่มนี้เขาเขียนเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเพิ่งอ่านไปประมาณเนี่ยค่อนเล่มนะฮะแต่ว่าคือถือว่าอ่านช้าอยู่เหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยหนังสือเขียนสนุกนะฮะมันไม่ใช่หนังสือแบบ documentary หรือว่า how to หรืออะไรที่แบบมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สามที่แบบคุณต้องจำให้มันเครียดๆนะแต่ว่าเป็นหนังสือที่เขียนมาเหมือนนิยายเลยนะครับแล้วก็แต่ละบทก็ไม่ยาวมากนะครับเป็นหนังสือที่เขียนมาเหมือนนิยายแล้วก็สนุกดีนะครับคือเล่าให้ฟังเลยตั้งแต่ช่วงแรกๆว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ทำไมคนถึง support อลิซาเบธโฮมส์เยอะมากและแรงบันดาลใจของอลิซาเบธโฮมส์นี่คืออะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็คนแปลนี้แปลออกมาได้เป็นภาษาที่อ่านได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายมากเลยนะครับ อ่านคำนิยมนิดนึงแล้วกันนะด้านหลังนะครับ บิลเกตส์นะครับบอกว่าเรื่องมันเหลือเชื่อยิ่งกว่าที่คิดไว้เสียอีกผมอ่านแล้ววางไม่ลงนะครับหนังสือเล่มนี้มีครบทุกรสจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องย่อนะครับของที่อยู่ด้านหลังหนังสือนะครับก็ก็บอกว่า ปี สองพันสาม นะครับอลิซาเบธโฮมส์วัย สิบเก้า ปีนะฮะ สิบเก้า ปีเองนะฮะก็ลาออกจาก มหาวิทยาลัยนะครับสแตนฟอร์ดนะครับมาก่อตั้งบริษัทที่จะเป็นเพชรน้ำเอกเม็ดใหม่แห่งวงการ technology ชีวภาพนะครับด้วยอุปกรณ์ไฮเทคซึ่งเป็นดั่งแลบเคลื่อนที่ตรวจวิเคราะห์เลือดคนไข้ในบ้าน โดยใช้ตัวอย่างเพียงหยดจิ๋วนะครับภาพฝันนี้รวมทุนให้อลิซาเบธได้หลายร้อยล้านดอลลาร์เลยนะครับ ถึงคนสำคัญสำคัญในวงการอ่าดึงคนสำคัญสำคัญมาร่วมงานกับเธอนะครับได้นับไม่ถ้วนเลยนะครับบริษัทที่เติบโตไม่หยุดยั้งนะครับจน สิบ ปีต่อมาเธอได้ชื่อว่าเป็นสตีฟ จ็อบส์หญิงนะครับตอนนี้เองที่การขุดคุ้ยเริ่มต้นขึ้นนะครับแล้วทุกสิ่งที่ซุกซ่อนไว้ก็ถูกเปิดเผยนะครับนี่คือเรื่องจริงของคดีฉ้อฉลที่อื้อฉาวที่สุดคดีหนึ่งของวงการ technology นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับเหมาะกับคนที่อยากจะเข้าใจเรื่องของ startup เรื่องของวงการ tech technology นะครับวงการ startup tech นะครับสามารถอ่านได้นะครับแล้วก็คนที่อยากจะเข้าใจเรื่องของการลงทุนต่างๆนานานะครับแล้วก็โอ้โหเรื่องของการบริหารงานเรื่องของอะไรพวกนี้ผมว่าก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้เหมือนกันคือส่วนตัวจริงๆผมก็มองว่าอลิซาเบธโฮมส์เนี่ยโอเคเธอหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยจริงๆแล้วเธอก็มีความเด็ดขาดแล้วมีความมุ่งมั่นมากๆซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่สำคัญของ entrepreneur ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวในวันอาทิตย์นี้นะฮะกับ Bad Blood นะครับหนังสือที่ชื่อว่าเลือดชั่วนะครับ เล่มนี้นะฮะแนะนำนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลองไปหาซื้อดูได้นะครับช่วงนี้หยุดจากโควิด สิบเก้า ก็อ่านหนังสือเล่มนี้น่าจะสามารถอ่านได้รวดเร็วแล้วก็ว่องไวเพราะว่าเวลาเหลือเยอะนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ